ดูในแนวลึกจะเป็นความเว้าในลักษณะนี้ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับขนาด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราจะชวนเพื่อนๆนะคะมากินผลไม้เปรี้ยวปากอยากบอกต่อค่ะ
องศา และความเว้าของใบพัดแล้วมีลักษณะที่เข้ากันได้กับบาดแผล
อันแรกเลยนะคะเก็บมาจากสวนหลังบ้านค่ะจะเป็นใครไปไม่ได้ มะม่วงเบา
อีกทั้งเมื่อทำการเย็บบาดแผล
Mangos
อันนี้นะคะ
เป็นตรงนี้แล้วพบว่าลักษณะบาดแผลมีการโค้งเว้า
มะนาวจี๊ดหรือเรียกว่าส้มจี๊ดค่ะ
Mini Orangen.
ในลักษณะนี้ ซึ่งเมื่อจำลองนำใบพัดเรือหมุน
ต้องให้ดูลูกใหญ่
ต่อไปนะคะอันนี้นะคะนางเอกของเราค่ะอันนี้คือเชอรี่ค่ะ
เฉียงลงบนหินน้ำมันก็จะได้แนวเว้าโค้งในลักษณะเดียวกัน และยังมีข้อมูลอ้างอิงจาก
ๆเชอรี่อะไรเชอรี่ไทย
เชอรี่ไทย
กรณีต่างประเทศที่มีผู้
จักยังดอก
Kirsch
เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันฟันขา
ต่อไปค่ะเธอขาพระเอกเลยนางเอกเลยค่ะคือ
ก็จะพบว่า บาดแผลหลังการเย็บนั้น
อะไรวะเสาวรสค่ะ
มีลักษณะเว้าโค้งเช่นเดียวกับบาดแผลนี้ของคุณแตงโม
Passion fruit
วิธีกินง่ายๆนะคะเธอขาสาวเยอรมันไม่รู้จะกินเป็นไหมต้องราดฉ่ำๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ
จึงเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิดจากการถูกใบพัดเรือฟันในลักษณะ
ต้องขนาดนี้เลยปะ
ครับ
ใช่
ทีนี้ท่านผู้ชมครับนี่คือการแถลงข่าวของตำรวจที่ใช้วิดีโอ
ฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ อ่าเธอโชว์สเต็ปเลยจ้า อุ้ยเธอฉันเปรี้ยวปากมากเลยอ่ะ
แต่ผมไม่อยากจะพูดถึงว่า ใครเป็นคนให้ข้อมูลนี้
มา
ผมยังไม่เฉลยนะครับ
มา
มันแบบกระดกเลยได้ปะ
แต่ผมจะพูดว่า
เออเธอกินเลย อ่ะ เธอกินได้กินเลย
ในที่สุด
ขี้จะแตกแล้วกันนะ
ตำรวจต้องออกมาแถลงขอโทษนะครับ
อือหื
อืม
อ
เรื่องบาดแผลเนี่ยในการแถลงนะแล้วผมจะมาเฉลยว่าเพราะอะไร
เธอฟังเสียง อื
มันมันเป็นความโชคร้ายในการแถลงข่าวครั้งนี้ขนาดไหน
ม
ไปฟังคำขอโทษจากตำรวจนะครับเขา
อืม
พูนพูนค่ะ
ขออภัยว่าอะไรเชิญครับ
พูนพูนค่ะ
ทางเราต้องขออภัย ในประเด็น ที่นำภาพ
อื
ไม่ได้อ้าง
ม
ถึงแหล่งข้อมูล
ว้า
ของภาพ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ทำให้การนำเสนอ
ต่อไปจ้ะ
ไม่ถูกต้อง
ฉันให้เธอลูกใหญ่เลย
ไม่ครบถ้วน ทำให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชน
เธอต้องต้วย นี่นะคะ ต้วย ต้วย ต้วยภาษาเยอรมันมีไหมต้วย
เข้าใจ
ด้วยแปลว่าอะไร
ในภาพดังกล่าว
อ่ะคน คน
กำกวม
คน
คูเลคูเล
สงสัย
เออ คูเลคูเลอ่ะ
แต่เจตนาจริงๆของเราในการนำภาพบาดแผล
อ่ะ ว้า
ดังกล่าวที่นำมาเปรียบเทียบ
ว้า
จะนำเสนอให้เห็นลักษณะบาดแผลที่มีลักษณะ คล้ายรูปตัวเอส
อืม
โอ้
เท่านั้น
อืมเปรี้ยวอย่างนี้ว่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับ
เออ
การนำภาพมาเสนอ
อันนี้ค่ะ
ดังกล่าวที่นำมาเสนอที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
อันนี้ อันนี้คือแบบมินิมินิน่ารัก
นั้น ไม่ได้ทำให้ผลให้สาระสำคัญของ
ไม่เปรี้ยวมาก
โอ้
คดีนั้น เปลี่ยนไปครับ
เดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนความเปรี้ยวกันนะทุกคน
ขอบคุณมากครับที่ได้ชี้แจง ผมว่าการขอโทษเป็น
เดี๋ยวจะมาให้คะแนนความเปรี้ยวกัน
ทางออกทางหนึ่ง
อืมอันนี้อร่อย
แต่การขอโทษแล้ว
อันนี้เธอกิน
ไม่หาสาเหตุเลยนะครับว่า
แค่นี้แหละอะ
มันเกิดผิดพลาดอะไร
มันไม่เปรี้ยวอันเนี้ย
อืมอันนี้เธอกินแค่นี้แหละอะ
ฟังแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ
มันมันนิ่มอ่ะ
ใช่ เพราะว่ามันสุกแล้ว
ผมช่วยขยายผลแล้วกันว่า
มันไม่มะม่วงเบามันคือมะม่วงแก่
มันคืออะไรภาพถัดไปครับ ผมเตรียมไปแล้วคือภาพนี้ครับ คือการที่ตำรวจแถลงข่าวว่า
ชิ
พอมันแก่แล้ว
บอกว่า
ลมาก
มันขม
คำพูดอย่างนี้นะครับ
อันนี้ชิลมาก
ยังมีข้อมูลอ้างอิงจาก
เธอ
ต้องอันนี้ฮะ
กรณีต่างประเทศ
เธอให้คะแนน
คุณปูน
ที่มีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันฟันขา
อะไรเปรี้ยวสุด เธอให้คะแนนอะไรเปรี้ยวสุด
ก็จะพบว่าบาดแผลหลังการเย็บนั้น
ฉันว่าอันนี้ว่ะ
มีลักษณะเว้าโค้งเช่นเดียวกับบาดแผลของคุณแตงโม
เนาะ ทุกคน ไปปลูกไว้ที่บ้านนะ
ซึ่งเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิดจาก
อือหือ
คือเปรี้ยวแบบ
ถูกใบพัด
มันคือมะนาวอ่ะ
เรือฟัน ตำรวจเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงผลแห่งคดีสำหรับผม เปลี่ยนแปลงครับ เพราะ ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐผิดพลาดคุณต้องตอบให้ได้ว่าคุณไม่ผิด
อีพออีแม่ซอยคอยแน่
เพราะภาพทางขวามือทางขวามือที่ชาวโซเชียลเขาไม่ยอมเนี่ยนะครับ คือภาพถัดไป
ขออภัยในความแซ่บค่ะทุกคนค่ะ
แท้ที่จริงคือใบพัด ผู้หญิงคนนี้ใส่กระโปรงสีแดงและถูกมีด
เยิ่ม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 
กรีด จึงเกิดรอยแบบเมื่อกี้ครับ
ดูจาก สาวฝรั่งน่าจะชอบ
คุณโชคร้ายมากที่คุณพูดถึงบาดแผลโป๊และบอกตรงใบพัดเรือทุกอย่างเหมือนกับบาดแผลนี้
สาวฝรั่งน่าจะชอบอันนี้อะไรภาษาเยอรมันพูดว่าอะไรนะ
แต่บาดแผลนี้
Passion fruit
Fashion Passion Fruit
ถูกอ้างอิงดันโชคร้ายที่สุดเป็นบาดแผลที่โดนมีดกรีดและเหมือนกันด้วยครับ
อื
ภาพถัดไปครับ
ม
เพราะฉะนั้นนี่เป็นลงข่าวใน้หนังสือพิมพ์สั่ง
อีพออีแม่เอ ย
และเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก เพราะว่า
สุดยอดสุดยอด
พอบาดแผลมันไม่สอดคล้องกับใบพัด แล้วอ้างว่าไม่เปลี่ยนแปลงผลแห่งคดี
แล้วก็
หมอนิติเวชซึ่งผ่าและเห็นรายงานชิ้นนี้เขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
เราจะ
เขาต้องออกมาชี้แจง
เดี๋ยวเราจะหาของแปลกๆมารีวิวให้ทุกเพื่อนๆดูนะ
เขาไม่ระบุว่าเป็นใบพัด ลองฟังดูครับ คุณหมอว่ายังไง
กินอย่างเงี้ย
ใช่
เชิญครับ คุณหมอณ
พูนๆนะ
พูนพูนต้องพูนพูนถ้าไม่พูนถือว่ากินผิด
ปภัส เชิญครับ
บอกบอกได้แค่ว่าเกิดจากของมีคมนะคะ แต่ว่าเกิดจากของมีคมอันไหนเนี่ยบอกไม่ได้ค่ะ
งั้นถามขออนุญาตย้อนถามกลับไปในเรื่อง
เราก็รู้ป่ะลืมอะไร
แค่นี้ครับ
อืม
พอไหมครับ
รู้ป่ะลืมอะไร
แล้วใคร
ลืมละ
ลืมปิดทีวีไง
จะเป็นคนอาจหารสรุปว่า
เออว่ะ
มันเกิดจากใบพัดเรือ นั่นแหละครับ จึงเป็นที่มาครับที่เราจะต้อง
เอ้าคือบอดับน่ะ ห่วย
แสวงหาข้อเท็จจริง
เออดับละดับละ
เนี่ย
อร่อยไหม
เคยกินอันนี้ป่ะ
อะไรอะ
หอยอะ
หอยอะไร
oyster อะ
ไม่เคยกิน
เขาจะขูดขูดแบบนี้แล้วเขาจะแบบ
ซดน้ำหอย
อืม
ใช่ไหม
ใช่
หอยหวานไหม
ก็ฉ่ำๆนะ
แกคือฉันชอบอันนี้มากเลยอะ มันกินแบบว่า มันกินไม่ทรมาน สำหรับฉันไหนทรมานสุดแล้วฉันว่าส้มทรมานสุดแล้ว
อืม ส้มแบบมันไม่ใช่ส้มอ่ะ
อืมเราจะ พักผ่อนตามอัธยาศัยกันก่อนไหม
ใช่
อืมโอเคค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่รับชมไม่รู้ว่ารับชมหรือมีใครรับชมไหมแต่ว่าวันนี้นะเราก็จะ มาเป็น มาเป็นน้ำจุ่มน้ำจิ้มแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย